ขอเสนอ ควายคู่ใจของลุงหนู เช้าตรู่ในหมู่บ้านเล็ก ๆ ลุงหนูชาวนาผู้ใจดี ตื่นขึ้นมาดูนาเหมือนทุกวัน ข้างกายเขามีเจ้าทองดี ควายคู่ใจที่ช่วยไถนา และอยู่เป็นเพื่อนมาตั้งแต่ลุงยังหนุ่ม วันหนึ่ง เด็กหญิงแก้มใส หลานสาวที่ซุกซน มานั่งดูลุงทำงานอย่างสนใจ ลุง ทำไมต้องดูแลเจ้าทองดีดีๆด้วยคะ แก้มใสถาม ลุงหนูยิ้มอ่อนๆ เพราะเจ้าทองดี ช่วยให้เรามีข้าวกินจ้ะ หากเราไม่ดูแลมันดี แล้วมันจะมีแรงมาช่วยเราได้อย่างไร พ่อของแก้มใสยืนฟังอยู่ใกล้ๆก็พยักหน้า ใช่เลยลูก ไม่ว่าเป็นคนหรือสัตว์ ถ้าเรารู้คุณและดูแลกัน โลกก็จะน่าอยู่ขึ้น แก้มใสยิ้มกว้างแล้วลูบหัวเจ้าทองดีเบาๆ ควายรู้สึกดีจนหางสะบัดไปมาอย่างมีความสุข ตั้งแต่นั้นแก้มใสช่วยลุงดูแลเจ้าทองดีทุกวัน ทั้งให้อาหารและคอยล้างตัวให้ จนควายกลายเป็นเพื่อนสนิทของเธอ คติสอนใจ รู้คุณและดูแลสิ่งที่ช่วยเรา คือหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง